ผมอยากได้ตอนนี้คือคันนี้คันไหนอะคันนี้ก็อยากได้คันนี้ก็อยากได้นี่ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิครับตอนนี้วันนี้เรามาแข่ง อ่า Tamiya Mini Four Wheel นะฮะแข่งเสร็จแล้วฮะตอนนี้ผมจะเดินไปพาไปดูโมเดลนะฮะของ Tamiya นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะฮะ นี่ฮะเดินมา อยู่ที่ชั้นหนึ่งอะนี่ Tamiya Shop เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน จะพาไปดู body สวยๆนะฮะ ดีครับพี่ขอขอถ่ายโมเดลได้ไหมครับโอเคฮะเดี๋ยวก่อนที่ไปดูโมเดลนะฮะเรามาดูก่อนนะฮะว่าที่ Tamiya Shop ที่ เดอะมอลล์บางกะปิมีอะไรบ้างฮะนี่ฮะสวยมาก นี่ตัวนี้อยากได้ นี่ฮะตัวนี้อยากได้ฮะ สวยสวย อันนี้ Japan Cup สองพันสิบห้าเอ้ยสองพันยี่สิบห้าครับผม นี่ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างฮะนี่ Magnum Sonic ก็มี เยอะเลยแล้วก็ของแต่งเยอะเลยนะฮะ นี่ ของแต่งเพียบเลย ตึ๊ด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 นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูโมเดลที่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู นี่ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่ ห้ามสัมผัส เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ทีละโต๊ะเลยนะฮะ นี่ ก็มี มีรถ มีโอ้มีรถถังด้วยอ่ะ อันนี้คือทำสีนะฮะ นี่สวย เดี๋ยวให้ดูทุกโต๊ะเลยนะฮะ มีเรือด้วย โอ้ย เรือสวย เรือรบแล้วก็เครื่องบินนะฮะ นี่ นี่ ก็จะประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่าที่ช็อปมีอะไรขายบ้างตึ๊ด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  นี่ เยอะเลย เดี๋ยวไปไปดูรถกล่องดีกว่าฮะ เดี๋ยวพาไปดูรถกล่องดีกว่า นี่ด้านหลังนะฮะ จะมีประมาณนี้ จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอย่างอื่นด้วยดีกว่านี่ ที่ Tamiya Shop นะฮะมี ขายหลายอย่างเลยฮะนี่ละให้ดู หุย นี่ วันนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าวันปกติลด สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถ้ามีแข่งก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ดูโห ดูไม่หมดอ่ะเยอะ นี่ แม็กเฟรม เยอะมาก อืม ไปดู Tamiya Mini Four Wheel แต่จริงๆเดินดูมีหลายอย่างนะฮะ นี่ มัน นี่มีโมเดลที่ทางร้านเขาประกอบไว้ด้วยนะฮะ สวยทุกคันเลย ตึ๊ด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  อืมสวยทุกคัน แต่คันที่ผมอยากได้ตอนนี้คือคันนี้คันไหนอะคันนี้ก็อยากได้คันนี้ก็อยากได้นี่ อยากได้ทุกคันเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ให้ดูใกล้ๆฮะ นี่คันนี้ก็สวย อืมสวย นี่แม็กเฟรม ให้ดู นี่ นี่คันนี้อยากได้ อยากได้คันนี้ ข้างล่างก็มีเยอะเลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูอะไหล่แต่งรถ Tamiya Mini Four Wheel นะฮะนี่ด้านหลังแจ็ค ด้านหลังแจ็คนี่เป็นอุปกรณ์แต่งนะฮะ นี่ก็จะมีของแต่งเยอะเลย มี บูทมีมอเตอร์ หลายอย่างอ่ะมีล้อ เพื่อนๆมาเลือกซื้อได้นะ นี่ ที่ช็อปมีหลายอย่างเลยฮะนี่มีชั้นข้างในก็มี มี roller โอเค โอเคเดี๋ยวแจ็ค จะกลับละ อุ้ยด้านนี้มีรถกล่องด้วยเนี่ย สวยทุกคันเลย โอเคเดี๋ยวกลับแล้วนะฮะ ครับขอบคุณครับครับ